โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level Ultra ห้าสิบเอ็ด ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์แล้วในตอนนี้ทางบ้านก็น่าจะเห็น Ranger ตัวนี้นะ Engine แห่งโคโลโบกาจิอาคุตะ Ranger ตัวนี้เป็น Ranger อีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างร้อนแรงมาก เพราะว่าน้องทางบ้านเนี่ยขอให้ผมรีวิวกันมาเยอะจัดเลย แล้วผมเนี่ยนะก็ได้ทำการปั้นมันขึ้นเป็นร่างเก้าดาว max หลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นกับ ไอ ดี นี้ ไอ ดี เนี่ยมันเป็น ไอ ดี ตัวเก่าของผมเว้ยที่ผมมาเคยทำซีรีส์ตัวบินไปตำนาน แต่ว่าผมเนี่ยนะพักซีรีส์เอาไว้แต่บังเอิญไปไปลั่นห้าตั๋วแล้วมันเกิดไงเพื่อน ผมมีทรัพยากรพอดีผมก็เลยทำมันขึ้นเป็นร่างเก้าดาว max นะ เดี๋ยวเรามารอดูความสามารถของ Ranger ตัวนี้เลยละกัน ความสามารถแรกเป็นการเพิ่มอัตราการหลบทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มการต้านทักษะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือจะทำให้ทีมของเราเนี่ยนะ โดน skill ยากมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทนทานต่อ skill มากขึ้น แล้วส่วนความสามารถต่อไปของมัน ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยนะรวมกัน นอกจากนี้ยังทำให้ศัตรูเนี่ยชะงักอีก หก วิ พร้อมกับสร้างความเสียหายถึง สี่พันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ คือมันจ่าย damage หนักและก็ยังรวบตึงๆนะ รวบเสร็จไม่ว่า stun อีก หก วิด้วย แล้วส่วนความสามารถต่อไปของมันชะงักเมื่อออกปฏิบัติการ Ranger สายไหวพริบ ก็คือ Ranger ตัวเนี้ยนะ ถ้าเราปล่อยมันออกไปมันมีโอกาสสูงมากที่จะทำให้ Ranger สายไหวพริบเนี่ยทั้งสนามชะงักแล้วก็โดนล้าง buff โล่แล้วส่วนความสามารถร่างเก้าดาวเนี่ยนะแน่นอนเลยครับว่าจะต้องเป็นต่อต้านใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น หรือถ้าเกิดใครหลายคนเนี่ยรีแล้วไปจบที่เฮือกสุดท้ายเนี่ยผมว่าเฮือกสุดท้ายมันก็เป็น choice ที่ดีมากๆเหมือนกัน แต่ส่วนตัวคือผมเอามาแก้ทาง Ranger ตัว meta นะ แล้วส่วนค่าพลังของ Ranger ตัวนี้ พลังเวทโจมตี สี่ล้านสามแสนแปดหมื่น กว่า บวกกับพลังโจมตีไกล หกแสน กว่านะ กลายเป็นว่าพลังโจมตีเนี่ยตกประมาณ ห้า ล้าน แล้วส่วนพลังชีวิตเนี่ย แปดล้านห้าในร่าง เก้า ดาว max นะ ระยะโจมตีของ Ranger ตัวนี้ สามร้อยเก้าสิบห้า จุด พร้อมกับแร่ธาตุเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ แร่เท่านั้น สำหรับผมเนี่ยแร่ธาตุมันค่อนข้างน้อยมาก เดี๋ยวเรามารอดูการรีวิวเลยละกันนะ ด่านแรกที่ผมจะเลือกเอา Ranger ตัวนี้ไปเช็คของ คือ Ranger ตัวนี้ผมเห็นทางบ้าน complain กันมาแล้วเว้ยว่า Ranger ตัวเนี้ยมันเป็น Ranger ที่มีน้องทางบ้านเนี่ยติกันมาค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเล่นให้กับทางบ้านได้ดูชัดๆเลยละกันว่า Ranger ตัวนี้ มันดีตรงไหนแล้วมันไม่ดีตรงไหนเว้ยโอเคตอนนี้ผมทำการปล่อยโอ้โหกดสองเท่าแล้วยังอืดอยู่เลยอะเพื่อนในช่วงนี้สำหรับผมเนี่ยนะมันเป็น meta คิดเร็วทำเร็วเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่า Ranger ตัวไหนที่มันไล่ skill ช้าๆอย่างที่ทางบ้านก็น่าจะรู้ดีว่าความสามารถ hyper ของ Ranger ในยุคใหม่ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการเบรก Ranger สายไหวพริบเบรกสายว่องไวคือผมบอกเลยเพียงแค่ไล่ช้าวิเดียวเท่ากับว่าตัวคุณเนี่ยเกือบจะไม่ได้เล่นแล้วแต่ผมเนี่ยนะยังชอบ skill damage ของมันอยู่นะ skill กลางร่มแล้วรวบตึงเดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันในด่านที่ สี่ร้อยสิบสอง ด่านนี้เนี่ยมันเป็นด่านที่ผมชอบใช้เช็คตัวมากเว้ยเพราะว่า บอสของฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะกับลูกกับเบ้ของมันนะมันออกมาค่อนข้างห่างกันดูดิ skill ปล่อยปุ๊บ ทำให้ Ranger สายไหวพริบต้องชะงักเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างดีเลยสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้แต่ว่า Ranger ตัว meta หลายๆตัวยิ่งเป็นบนลีกสูงๆก็มีความสามารถนี้เหมือนกันนะผมไม่รู้ว่ามันจะแทนกันได้หรือเปล่าอุ้ย ลมหุบเมื่อไหร่เป็นเรื่อง โอเคป้อมแตก แต่ว่าด่านต่อไปเนี่ยผมคงจะไม่เอามันมาเช็คของในสนามซ้อมแล้วอ่ะเพื่อนเพราะว่าผมเนี่ยนะ ได้ทำการเตรียม Ranger ที่คู่ควรคู่มือกับมันเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นทางด้าน Ranger ตัวเดนจิแล้วก็ Ranger ตัวเลมนะมันมีเหตุผลที่ผมจะต้องเลือก Ranger สองตัวนี้เว้ยเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยธาตุน้ำสองตัวนี้มันเป็น meta จ๋าๆอยู่แล้วถ้า Ranger ตัวนี้ไม่สามารถเก็บสองตัวนี้ได้แบบง่ายๆเนี่ยผมบอกตามตรงเลยว่าเป็นเรื่องที่ผมจะต้องเอามันมาปะทะกับ Ranger ตัว meta เนี่ยเพราะถ้ามันชนะตัว meta ก็เท่ากับว่ามันเป็นตัว meta ไง โอเคครับเดี๋ยวเราจะต้องรอดูผมเนี่ยนะได้ทำการจัด big match ให้กับมันไปไม่ต่ำกว่าสี่แมตช์ในคลิปนี้ผมบอกเลยลั่นแน่แม่จ๋าอ่ะเรามารอดู skill รวบตึงของมันเลยละกันนะปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ เดนจิโดนรวบไปแล้วนะในตอนนี้ โอเค โหแต่ผมรู้สึกว่าระยะรวบของมันเนี่ยมันมันก็กว้างนะแต่มันแต่มันก็ไม่ได้กว้างมากขนาดนั้นว่ะเดนจิเนี่ยนะยังหลุดมาถึงมือเลยเพราะมันเนี่ยไล่ skill ค่อนข้างช้าใช่ไหมมันทำให้ความต่อเนื่องของ Ranger ตัวเนี้ยมันไม่ต่อเนื่องเท่าที่ควรนะถึงแม้ว่า Ranger ตัวนี้มันจะมีอุ้ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เมื่อกี้เหมือนเหมือนว่ามันเนี่ยโดนเดนจิเข้าประชิดหน้าตัวแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังสามารถรวบกลับไปให้อยู่ในกลางวงระยะโจมตีของมันได้ว่ะเพื่อน โอเคแต่ผมดูทรงน่าจะไม่ไหวว่ะมัน ต่อให้เจอธาตุน้ำสองตัวแต่มันก็ไม่ใช่ ตัวตัวขี้ไก่ไงเพื่อนคือมันเป็นตัว meta ของวงการเกม LINE Rangers นะสองตัวนี้ในตอนนี้นะโอ้โหเดนจิโดดใส่ ไม่พักจังหวะนี้ โอ้ skill ล่มมัน มันมันไม่ค่อยไล่แล้วว่ะเพื่อนมันโดนอ่ะ โอ้โหโดนท่าน้ำสองตัวขยี้กูรั่วเลย เพื่อน แม่งโดนว่ะ จังหวะนี้ผมว่ามันต้องแก้ว่ะเพื่อนผมเนี่ยนะได้ทำการเตรียม Ranger อีกหนึ่งตัวเอาไว้ก็เป็นทางด้าน Ranger ตัวบาวช้างขวัญใจการดวล หนึ่ง วี หนึ่ง นะ คือในเกมเมื่อกี้มัน สองหนึ่ง ไง แต่ว่าเกมนี้ หนึ่งหนึ่ง ผมว่ามันต้องลั่นแล้วนะ โอเคครับ ทางบ้านคิดว่าใครจะชนะ ส่วนตัวผมว่านะ ถึงแม้ว่าช้างอ่ะมันมันจะไม่ค่อยฮิตบนลีกสูงๆแบบลีกตำนานอะไรพวกนี้แต่ว่าเห็นมันติ๋มไปที่มัน ผมเห็นหลับทุกตัว โอเค ในตอนนี้เรามารอดูการรวบช้างของมันเลยละกันนะ อู้ ตอนนี้มีช้างหลายตัวที่กำลังจะวิ่งเข้ามาเพื่อล้วง Ranger ตัวนี้ใช่ไหม แต่ว่าถูก Ranger ตัวนี้รวบกลับไปยืนอยู่ตรงจุดจุดกลางที่มันกลางร่มมาเพื่อน โอ้จำนวน เอาว่ะ อีสวยอยู่เพื่อน โอ้แต่มันรวบช้างแต่มันเอาช้างไม่ตายเลยอ่ะเพื่อน ผมว่า damage มัน damage มันก็แรงแล้วนะแต่ทำไมมันเอาไม่ตายวะงงจัดเลย หรือว่าช้างเนี่ยมันถึกเกินไปไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคครับในเกมเนี้ยผมยอมรับเลยว่าผมเนี่ยใช้ item เพื่อช่วยเหลือมัน ให้มันเนี่ยโชว์ฟอร์มให้ได้ดีที่สุด แต่ถ้ามันยังเจอบ่าวช้างล้วงผมว่าผมผมว่า Ranger ตัวนี้แม่งติ๋มว่ะ แต่แต่แต่ยังไงผมว่ายังไงวงการเกม Ranger ก็ buff เว้ยคือ damage มัน มันไม่แรงเลยอ่ะเพื่อนโอ้โหดูดิมันทิ่มช้างรวบช้าง stun ช้างไปกี่ครั้งแล้วแต่ผมไม่เห็นช้างหายเลยอ่ะไม่รู้ ไม่รู้ผมมองไม่ดีหรือว่ายังไงนะทางบ้านเห็นว่าช้างตายหรือเปล่าฝากคอมเมนต์บอกผมทีนะ โอ้ยงานหยาบจ้าด เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยบาวช้างมีอาการนิดหน่อยแต่ว่าคือขีปนาวุธของเลเวล Super Master เก้าสิบหกผมต้องยอมรับเลยว่าผมอัพไปแค่นิดเดียวการที่มันโดนโดนโดนขีปนาวุธใส่แบบเนี้ยแล้วมันมีอาการผมว่าไม่ใช่แล้วว่ามันแปลกๆว่ะเพราะว่า Ranger ตัวเนี้ยผมว่าความรู้สึกส่วนตัวผมผมว่ามันบางบางมากด้วยเพื่อน อุ้ย หลู่เรื่อง ชัดเจนผมว่าผมว่าแม่งต้อง buff ด่วนว่ะ buff แบบ buff เลยอ่ะไม่งั้นเล่นยากมากเลยนะสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้นะหนึ่งเลยมันไล่ skill ช้ามากสองระยะ skill ของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ลึกขนาดนั้น โอเคขอลองอีกทีละกันเจอบาวล็อกโอ้โหเห็นเกียร์บาวล็อกแล้วผมจะผมจะสำลอกกับเพื่อน เกียร์บาวล็อกเซตนี้ โหใครโดนทีเดียวก็เคี้ยวโปเต้ว่ะโอเคครับแต่ก่อนที่ผมจะทำการกดไล่ลำไปนะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆที่เกี่ยวกับเกม LINE Rangers ในตอนนี้ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเปิดให้บริการสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปเจอกันได้ที่ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมละกันนะ โอเค คลิปนี้ ผมจะบอกกับทางบ้านก่อนเลยว่าผมเนี่ยจะไม่ให้คะแนนมัน แต่ว่าคนที่จะให้คะแนน Ranger ตัวนี้คือน้องทางบ้านที่ดูคลิปนี้ ทางบ้านคิดว่ามันควรจะได้รับคะแนนเท่าไหร่สำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้นะ ฝากคอมเมนต์เอาไว้ทีเดี๋ยวผมเนี่ยนะจะลองเอามารวมแล้วลองมาหารเฉลี่ยดูว่ามันควรจะได้เท่าไหร่สำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้ โอเค แต่ว่าในตอนนี้การดวลกับ Ranger ตัวบาวล็อกทางบ้านอย่าลืมนะว่า Ranger ตัวนี้มันใส่เกียร์สุดเหมือนกันเท่าที่สามารถหาได้ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะมันมันได้รับ buff เดือนนี้ที่ลด cooldown ไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมมองว่ามันควรจะจี๊ดได้แล้วอ่ะเพื่อน โอเค ผมใช้ item เพื่อเคาน์เตอร์กับ โอ้โหเอ็นเอนจินแล้วก็หายไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าบาวล็อกในตอนนี้มันเริ่มได้ก่อม็อบเมื่อไหร่มันก็เป็นเรื่อง โอ้โห แต่ว่า Ranger ตัวบาวล็อกโดนเก็บหมดเลยว่ะเพื่อน เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยไปมองมันโบโอ้มันทำมาสู้กับไหวพริบหรือเปล่า โอเค แต่ว่า Ranger ตัวต่อไปเนี่ย แค่เห็นก็ฝืดคอ หรือว่าแถวภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ากลืนน้ำลายไม่ลง เดี๋ยวผมเปิดให้กับทางบ้านได้ดูก่อน Ranger ตัวที่ผมได้ทำการเตรียมเอาไว้เนี่ยนะ ก็เป็นทางด้านบอสมืด top rank อันดับหนึ่งโอ้โหใส่เกียร์เซตดีด้วยบอสมืดเซตพันว่ะเพื่อน โอเคครับทางบ้านคิดว่าใครจะหลับใครจะนอนลง บอกผมได้เลย คือในตอนนี้ผมว่าใจผมมันเอ็นไปที่บอสมืดกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะเพื่อน อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเผื่อแบบ ไอเอนจินมันรวบตึงได้นะ โอ้โหดูดูความต่างชั้นของ Ranger นะบอสมืดเนี่ยมันออกมาปุ๊บมันกระโดดขึ้นถังมันใส่เลยแต่ว่าเอนจินเนี่ยกว่าจะเดินไปกว่าจะ buff กว่าจะโอ้โหมันมันเป็นความต่างชั้นของสเกล Ranger จริงๆผมเลยไม่ค่อยชอบ Ranger ที่มันไล่ช้ามากๆนะดูบอสมืดตั้งท่าได้มันก็ใส่เลยแต่ที่เห็นมันชะงักชะงักเนี้ยเพราะมันโดนความสามารถ hyper ของ Ranger เอนจินนะถ้าเกิดมันไม่โดนเนี่ยมันผมว่ามันแป๊บเดียวเคลียร์หมดปาร์ตี้แน่นอนโอเคเกมนี้ผมจะพยายามใช้ item ให้เหมือนกับบอทนะ มารอซัดกันเลย คืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าเอนจินมันรวบตึงได้ ก็อาจจะเป็นฝั่งเอนจินที่เอาชัยชนะไปกินนะแต่ว่าบอสมืดมันไม่ใช่ของเล่นของใครแล้วมันก็ไม่ใช่ทางผ่านของใครด้วยเพื่อนโอ้โห บอสมืดพูดเบาๆก็ได้ลูกเบาๆโอ้โหเอ็งก็เอ็งก็ตึงเกิน โอเค ในตอนนี้ Ranger ตัวบอสมืดซัดเอนจินหมดกองทัพแล้วอีกแป๊บเดียวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำการหวดป้อมต่อด้วยนะโอ้เอนจินแม่งไม่ไหวว่ะ โอ้ยกำว่ะเพื่อน โอ้โดนว่ะอุ้ยไม่ต้องดูแล้วเพื่อนผมว่าเอนจินไม่ไหว ทางบ้านคิดว่าเอนจินโอ้ไม่ผมว่ายังไงก็ไม่ไหวว่าบอสมืดแม่งหนึ่งกองทัพเลยอะโอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยนะจะทำการไปดูที่พรสวรรค์ของ Ranger ตัวนี้นะทางบ้านเห็นว่า Ranger ตัวเนี้ยมันมันติ่มใช่ไหมแต่ว่ามันเนี่ยยังสามารถปลดล็อกพรสวรรค์ได้อยู่มันอาจจะทำให้ Ranger ตัวนี้เก่งขึ้นไม่มากก็น้อยระหว่างการต่อสู้เนี่ยนะมันจะเพิ่มผลลัพธ์ทำให้ ชะงักของทักษะเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกสี่วิต่อศัตรูที่มีพลังชีวิตมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปคือถ้าเกิด Ranger ตัวนี้จ่าย skill โดน Ranger แบบที่มันเลือดเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะ stun นานขึ้นอีกสี่วิบวกกับเกียร์ชิ้นนี้ที่ทำให้ stun เพิ่มขึ้นอีกประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า วินะแต่ของผมเนี่ยได้แค่ สองจุดเก้า เว้ย มันก็จะกลายเป็น หก หก วิ บวกกับอีกสี่วิกลายเป็นสิบวิบวกกับเกียร์อีกสามวิประมาณสิบสามวินะมันน่าจะเป็น Ranger ที่ stun นานที่สุดในเกมนะได้แล้วนะสิบสามวิเนี่ย แล้วก็อัตราการใช้ skill บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังเวทโจมตีบวก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวเนี่ยนะถ้า Ranger ตัวนี้มันจะแรงอ่ะมันควรจะได้รับพลังเวทบวก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ะมันอาจจะสุดอยู่แต่ใครจะไปเล่นเอามันพรสวรรค์ตันผมผมก็ว่าคิดคิดดีๆก่อนละกันนะเพราะว่ารูบี้ในช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะแรงเลยอ่ะเพื่อนทางบ้านก็น่าจะรู้กันดี โอเค ก็สำหรับทางด้านคลิปนี้ผมขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะ